บนโลกใบนี้มีประชากรนับไม่ถ้วนที่ต้องการจะซื้อขายรถ โดยเฉพาะประเทศไทยที่อัตราการเจริญเติบโตของตลาดรถมือสองสูงขึ้นอย่างมาก โดยมูลค่าตลาดรถยนต์มือสองอยู่ที่ 1.45 แสนล้าน ส่วนจักรยานยนต์มือสองอยู่ที่ 32,000 ล้านบาท แต่
ลูกช้างอยากจะขายรถมากมากแต่ไม่รู้ไปขายที่ไหนดี กลัวโดนหลอก ขอให้ลูกช้างขายรถได้ในราคาสูงสูง ไม่ถูกกดราคาด้วยเถอะสาธุ
เจ้าแม่ช่วยอ้วนเลยนะอ้วนอยากได้รถมือสองสภาพดีๆราคาถูกๆสักคันอ่ะอ้วนจะเอาไว้ส่งเกาลักอ่ะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีอ่ะอ้วนกลัวโดนย้อนแม่อ่ะถ้าเจ้าแม่ไม่ช่วยอ้วนอ้วนซี่ไงแก ช่วยด้วยนะเจ้าแม่ช่วยอ้วนเลยนะเจ้าแม่ช่วยอ้วนเลยนะ
ไปช่วยเขาดิ ครับ ให้ JUST CAR ช่วยคุณสิครับ เราจะช่วยคุณขายรถได้ในราคาที่สูงที่สุด และเรายังช่วยคุณซื้อรถ เพื่อให้คุณได้รถที่ดีที่สุด
พระเจ้าช่วย
พระเจ้าช่วยอ่ะ
<laughs> เราไม่ใช่พระเจ้า แต่เราคือ JUST CAR ตัวการในการซื้อขายรถมือสองบนแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ดีที่สุด และเรายังเป็นเจ้าเดียวที่มีศูนย์บริการเพื่อให้บริการกับทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย อาทิเช่น บริการตรวจเช็คสภาพก่อนซื้อขายโดยช่างผู้ชำนาญการ มีห้องรับรองลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ และเรายังมีบริการ Just Service บริการบำรุงรักษารถยนต์ครบวงจรในศูนย์บริการของ Just Car นอกจากนี้เรายังรับประกันว่าคุณจะขายรถได้ภายใน 3 ชั่วโมง อะไรวะเนี่ยร้อนเงินแน่ๆ
แล้วถ้าอ้วนไม่อยากจ่ายเงินสดล่ะ
ไม่ต้องกังวลครับ เพราะเรายังมีบริการ Just Broker เพื่อช่วยคุณในการจัดไฟแนนซ์รีไฟแนนซ์และปิดไฟแนนซ์อีกด้วย
โอ้โห จักขาเรื่องรถเรื่องง่ายจริงๆ
เรื่องรถเรื่องง่าย
และนี่คือทั้งหมดที่ Just Car จะมา
ลุงสมหมาย วันนี้ลูกค้าเยอะไม่ใช่ครับ
เยอะครับ
แล้วทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
มาโฆษณาครับ
ไปทำงานนะครับ
ครับ
ก็ได้แหละครับ นี่คือการให้บริการที่ดีที่สุดของ Just Car เป็นสิ่งที่ที่อื่นทำไม่ได้แต่เราทำได้ เพื่อให้ผู้ซื้อและผู้ขายได้รับในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ในอนาคตเรายังมีแผนที่จะขยายสาขาเพื่อให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ในประเทศไทย มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราสิครับ